สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษาขึ้นรถนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เราต้องใส่เกียร์ ไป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 ทัดดีมูลแล้วโทรไป
ไอ้ตั้งแต่บนน่ะ
ก็เราตาลักไอ้จู้จิตู้เลย
อ๋อ
ต้องใส่เกียร์ไหมไปมันทัดดีมูลแล้วตาโบมันทัดดีมูล
นี่นะคะ พา
ไอ้พวกมันทีพอดีพ่อตัว
พาแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษามาดื่มน้ำก่อนนะคะ ดื่มน้ำอาบน้ำให้สดชื่นก่อนจะขึ้นรถนะคะ วอนแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของน้องก็ติดตาม น้องได้ตามช่องทาง YouTube นะคะ น้องมีช่องเป็นของตัวเอง ชื่อช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ น้องวันดีน้องสุพรรษา
ข้านู่ตั้งละ
กลับไปอยู่หมู่บ้านช้างบ้านตาทิศนะคะ
กล้วยเลย
<laughs> เออ
เราต้องใส่เกียร์ไหมปัดดีมูล
โอ้ขนาดนี้จะสักมูลเรื่อง
อีแล้วมันทัดดีมูล
นี่น่าตัด
ไอ้เกียร์พิษกันฮะ
รถโตจับรถเลย
เมื่อกี้ออนให้จียองเนาะน็อต จะเอวันดีจะได้กลับไปเออหนูสุพรรษาจะได้กลับไปหาพี่วันดีแล้วนะคะ
รู้เลยทำไมมันเกี่ยวว่าไง มันจัดขึ้นเรื่องไหม เขาหนาวะ ดูมันจะเศร้าเลยพี่
ต่อแล้วพวกเราเออทำไม ต้องขึ้นข้างไอ้ลุ่มมาลายใจ
ไม่บอก
ตัดโดมาแน่ทำมวยเหรอ หมุนหมุนถอย เล่นหมุน ถอยเลยเลย หมุนหมุนถอย
ไปไปขึ้นรถได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
นี่นะคะ รถบรรทุก แม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษานะคะ สแตนบายรอพร้อมให้พี่แม่ช้างเราขึ้นแล้วนะคะ
ตัวเป็นยังยกคนเลี้ยงสร้างเยอะ
<laughs>
บางครั้ง
โอเค ไป ตามไปดูน้องขึ้นรถกันเลยค่ะ คุณแม่กับคุณลูกนะคะ ขอให้ขึ้นง่ายๆนะคะ
มองกันต้องให้กับเพื่อนกันแล้ว มองวัวมองกันให้เจอพี่ อาปชบ ของให้อาปชบ โอ้ยไฟปัดก็มาเพีย นะขี่สเกิลบนอ่ะ แล้วเพิ่นว่าคืออะไรโนบนนี่นี่
ตอนนี้เราต้องผูกโซ่ผูกอะไรน้องช้างแม่ลิลลี่เราก่อนนะคะ
มันจะตัดรุ่งแต่พี่กับความ
สุพรรษาตื่นเต้นอ่าไม่ได้ไม่เคยขึ้นรถเลยนะคะ ตั้งแต่เกิดมาน้องเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ไม่เคยขึ้นรถบรรทุกเลยนะคะ ครั้งแรกในชีวิตของน้องเลยนะคะ ครั้งแรกอ้ามาแล้วมาแล้ว
ตีเรียนมองนึกจะมี
ครั้งแรกในชีวิตของน้องนะคะ โอ้โห ขึ้นเร็วมากเลย จับป้าไม่ทัน เร็วมากเลย เร็วมากเลย อ่า โอเค พร้อมลุย ครั้งแรกของน้องสุพรรษานะคะ ครั้งแรกของน้องสุพรรษาขึ้นรถนะคะ ขอให้ขึ้นง่ายๆนะคะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของน้องนะคะ น้องมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ อ่า เตรียมขึ้นละขึ้นแล้วนะคะ เดินตามคุณแม่ขึ้นเลยค่ะ สุพรรษาจ๋า ขึ้นไปแล้วลูกขึ้นไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องสุพรรษาร้องคุณแม่ก็ต้องรีบลงมาก่อนนะคะ เชือกยาวไปไหมป๊า
ไอ้บ้าแบนซอบนทองคำจังไอ้ไว้
เดี๋ยวนะคะ ถอยมาตั้งหลักก่อนนะคะ ถอยมาตั้งหลักก่อนนะคะ
ซอบนทองคำจังไอ้ไว้ โอ้ยไปมามาจีน่า
ครั้งแรกของน้องสุพรรษาเรานะคะ
วันไหนมาซอ
นี่ค่ะ ค่อยๆพาน้องขึ้นนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า สุพรรษา คลุมาแนะตู้เย็นเลย
อะไรเงี้ยด้วย
ก่อนไหนมาซอ
เรื่องแม่มันขึ้นง่ายอยู่ ตัวเล็กยังตื่นรถอยู่นะคะ
ปล่อยตัวนึงมันจะจับ
ต้องห่วงกว้างเรื่องไหม
เกาะอยู่เลยเกาะซอเลย
น้องคิดว่าพาน้องไปทำอะไรนะน้องเขาก็ตกใจนิดนึง
ไอ้บึ้นจองแล้วก็แล้วเออ เออเออเน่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 จังหวะเน่เน่
ตาอ้วนตาอ้วน
เออจังหวะเน่เน่ เออสอนดีเลย เออ
อ่ะแล้วแล้วแล้ว
น้องโอเคขึ้นได้แล้วนะคะ
เฮ้ยยังว่าไอ้เนี่ยเออ
โอ้
สู้ทางเยอะสู้
ขึ้นได้แล้วนะคะ ครั้งแรกของน้องสุพรรษาเรานะคะ แม่ควานตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่นะคะขึ้นได้สำเร็จแล้วนะคะ
เออสู้ไอ้แล้วก็แล้วเออเนี่ย อย่าคลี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  เอานายอ้ามเอาสร้างไว้ทับพี่เอาสร้างไว้ทับพี่ เอาแม่แม่ผูกไว้ทับพี่เพราะว่าทั้งนั้นมันเป็นทั้งสังกะสีนะ เอาแม่มันไว้ทับพี่มัดคอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะน้องขึ้นได้แล้วนะคะ ติดตามชีวิตของน้องของแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษาได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะช่อง อ่า ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ น้องมีช่องเป็นของตัวเองนะคะช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเรานะคะขอบคุณมากค่ะ